สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ก็
เอาเอาเอาไปตรงไหนเนาะอันนี้
นี่ วันนี้เรามาทำอะไร ทำไมเจ้าสาวแต่งตัวสวย แต่งหน้าสวยขนาดนี้ <laughs>
มากินก๋วยเตี๋ยวเรือจะเหมือนทาง
มากินก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เชียงตุงจะเหมือนไทยไหมนะคะ จริงๆก็เอามาจากไทยนี่แหละ เพราะว่าเชียงตุงเราไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็ได้ ได้อาหารจากไทยมาขายที่เชียงตุงเรานะคะ
ตาไก่ยัง
ก็เรามาดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเรือเรา แล้วก็
เลี้ยงมา
ต้มยำต่างๆนะคะ ก็ที่นี่ส่วนมากจะเป็น เมนูมันไปไหนแล้ว
นี่นี่อยู่ไหน
เอามาให้หน่อย เอามาให้หน่อย นี่มาจากไทยหรือไม่มาจากไทย ตัวหนังสือก็ เป็นตัวหนังสือไทยนะคะ นี่ คือคนเชียงตุงเราส่วนมากก็ จะอ่านภาษาไทยกันออกเกือบทุกคนนะคะ ก็เลยแบบ ตามเมนูต่างๆก็เป็น เป็น เป็นภาษา ภาษาไทยแทรกซ้อนมาด้วยนะคะ แล้วก็มีภาษาพม่าด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็นี่เมนูต่างๆ นี่ขนมจีบเขาบอกว่าขนมจีบนี่เอามาจากไทยเลยนะคะ ขนมจีบจากไทย
กันเนี่ย
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวส้มตำนู่นนี่นั่นก็ได้ ได้มาจากไทยหมดเลยนะคะ โอ๊ย มากินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ได้แบบ ใหญ่ ได้แบบจานใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นซาทุเรียนแน่นอน
อืมเดี๋ยวมาหมด
<laughs> นี่ เปิดให้หน่อย
น้ำส้ม
ขาดอีหยังวะ
ขาดอีหยัง
ทานอะไรไปกิน
นี่เป็นต้มยำ เส้นเล็กต้มยำนะคะ
พริกนี่มันเอา
แล้วน้ำปลานะ
นู่นน้ำปลานั่นไงชัว
อันนี้เป็นโอ้
เนี่ยเลย
ชอบพริกเยอะๆ ต้องใส่พริกเยอะ
เออคุณหีน้ำปลากันตากน้ำปลากันจิ้ม
เติบ
ชูรสนิดนึง
มันขนมจีบอะไรมามาเหมือนกัน หัวสมันตีจุ๊
เกลือนิดนึง แล้วก็น้ำปลา คงจะหิวข้าวกันแน่
จืดป่ะ
จิตเหรอ
นี่ที่น้องสั่งไว้ น้องสั่ง
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
มาเลย
เหมือนเมืองไทยไหมเนี่ย เหมือนเมืองไทยไหม
ส่วนแบบ
อืม
น่าจะเหมือนแต่ว่าจานไม่เหมือน
เราเหลือไปด้วย
มาโน่เนี่ยก็
มันจง
แต่ว่าได้เยอะมากเลยนะคะ เรามาถามเปิ้ล เปิ้ลไปทำงานที่ไทยมา สี่ห้าหกปีเนาะ เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
เคย
อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือกับเชียงตุงกับไทยแตกต่างกันไหม
ปะ ทางนู้นมันน้ำมันจะข้นกว่า
อ่า ทางโน้นน้ำน้ำมันจะข้นกว่าเนาะ เพราะว่าทางไทยเขาจะใส่ข้นๆ ใส่เลือดข้นๆเนาะ
มาก
และอร่อยไหม
เอาเอาเอาเครื่องไปตรงนั้นเลยเอาขนมจีน
ขนมจีบก็ออกมาเหรอ ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
ทำไรซ่า ใครจิ้มแบบขนมจีบ จิ้มจิ้มได้ไหม จิ้มจิ้มแล้วก็จิ้มตั้งมันนะ
ใส่ผักหน่อย มาเลยจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวร่วมกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เชียงตุงเรานี่
อ๋อ ที่มันแดงใครจะเขาเลย
เคยเห็น
ใครอยู่
มีแค่สองเจ้าเองนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่เขาขายอยู่นะ แต่ถามว่าเชียงตุงชอบไหมก็ชอบนะคะ อืม แซ่บๆอีหลี
ใส่ ขออันนี้ไม่คุณลองได้เลย
นี่ น้ำโอเลี้ยง
จิ้มจิ้มอะไร
วันนี้เหมือนเราอยู่ที่ไทยเลย ส่งกลิ่นหอมแต่แบบไทยๆ
อ่าเคย
มันมุน นี่คือขนมจีบ อืมใช่แน่นมาก อะไร อันนี้เป็น
ครั้งหนึ่งได้ทุก
หม่าล่า
ครั้งหนึ่งใช่ไหม จะไม่ลงอ่ะไม่โอ้ย ไม่ลงอ่ะจริงป่ะ มาลายนะ
อืม มะลาเขาป่วยดีเหรอ ขอจิ้ม
ไม่ได้ที่เราใช่หรอ
ไอ้ต้มยำไปชิมต้มยำ อืมต้มยำมาแซ่บดี ต้มยำเธอแซ่บมากเลยอะ
สำหรับเปลี่ยนไปหลาย
อร่อย
เข้าใจมันยังรู้
จะหมดนะ
เขาทำเสร็จแล้วเสร็จ
ไม่อันนี้แซ่บ
ชมจิ
จะเป็นทางจะสมเนี่ย
มันก็สมอ่ะมันก็เทียมอ่ะ
อืมเอามาสมจิบ ของเก่า มันสม
หวานเลยให้กระเทียมอะไร
ฮาวานะ
ให้กับมันกับมาเกะละก็
หืม
เอามือมันไล่
เจียมอะไรกันมั้ง โอเค อะไรเอา
เป็นดู
เอาเอาเอา กินไป
ค่ะค่ะบ๊ายบาย
วันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือโย่พี่ๆทุกคนพี่ๆทุกคนจะได้ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือมากินเหมือนน้องทิพย์
มีแต่ส้มตำเนี่ย
ทำไมที่เราเรา
เดี๋ยวเอาไปกินน้องไหนหน่อย มาล่า
อืมที่เคยไปกินที่ไทยนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะไม่จานใหญ่ขนาดนี้
ตำหมี่ไก่ตำขาไก่ตำปู
เนี่ยหาไก่กัน
ตำป่าตำมั่วตำโชมีไหมอะ ตำป่าไหม
ตำ ตำไทยตำขาไก่ตำเอ็นไก่ตำไก่ปู
มีอีกอย่างหนึ่งคือเชียงตุงเราไม่มีตำป่าตำโม่ตำชั่วนะ ตำโช่
ตำปู
ไม่มีไม่มี
ตำขาไก่
หากินยากถ้าจะซื้อถ้าจะกินตำป่านี่
อืม
ตำแคบหมู
หึ
ตำตำแคบหมู
ทำเหรอ
ตำแคบหมู
น้ำต้มแม่ก็น้ำบ้องเขาเยอะ
เอาไหม เอาตำอะไร อยากกินตำอะไร
ถ้ามีตำชั่วตำโม่ตำตำป่า
No
มันมีตำป่าเอาตำป่า
มีตำปู
อืมไม่เอา เดี๋ยวที่ทาง มาลาอะไรก็อะไรก็หรอก
อืม
มาลาขาไก่เนี่ยเหรอ
ไม่รู้ก็เลย
มาลาเย็นไก่เนี่ยกับแม่เมื่อ
มีโอ้ใช่ไหม
โยนมันเกิดอะไรก็เมื่อ
มาลามาลา โยมาลา แล้วเอาตำแล้วตำตำปูอ่ะ ตำปูอร่อย
อืม ปูเป็นปูไว้ไว้เหมือนกันปีเท่าเหมือนปูมากก็เจอ
ตำขาไก่ ตำเอ็นไก่ ตำมาม่า
นี่เขาเรียกว่าโหระพาใช่ไหม อืมโหระพา กินกับก๋วยเตี๋ยวเลย
อ๋อ ตำตำเอ็นไก่ไม่ได้มั้ง กินมื้อนี้เอ็นไก่ เอาเลย
อืม
ที่อันของที่แต่ถึงเรื่องรู้
มีเหรอ
ที่อันเก็บแซ่บๆถึงเรื่อง
กินตับ
ไม่เหมือนเหมือนกัน
มาลาเลยจริงเหรอ เดี๋ยวอ่ะถึงกับช่วยเนี่ยหมด
ยี่ห้อจะมาเปลี่ยนก็ไปมันมาเปลี่ยน
พยายามเลยอันไกลเงี้ย
อืมอืมเข้าใจอะ
ถ้าใครมีบ้านหน่อยยัง ฟังคนนึงอ่ะ ที่กายก็มีน้อย
เราสองคนกินอะไรกัน อร่อยเปล่า นมจิบนมจิบ ส่วนหมอกเจียงตุง อืม
คุณควรยัง
น่าเปิดแล้ว
หืม ก็แล้ว
เมื่อวานยังเมื่อวานเห็นเพื่อนไปเที่ยว